สวัสดี
วันนี้เราก็จะมาทำไอติมอีกแล้วแต่เป็น
ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ
อี พี หนึ่งนะทุกคน
เอ่อ
เอิมมันไม่ใช่ไอติมสิมันคือ
อาหารอีกแล้วนะ
ไอโรตีไอติมผัดนะทุกคนโรตีไอติมผัด
มันเป็น อี พีแรก
เราขอตั้งแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่สะดวกตั้งอีกแบบหนึ่งเราก็จะเอาไม้ผัดออกมาเลยนี่
นะคะ เราจะมาเปิดกัน
ต่อไปเราก็จะมาเอาตัวไอติมก่อนนะ
วันนี้เราจะทำเป็นโรตี
กับ
แบบ
นมข้นหวานที่มันอยู่ในตัวไอติมเหมือนกันมันอยู่กับที่เดียวกันนะ
อร่อยที่สุด โรตีแบบไอติมผัด
นี่ตัวไอติมลูกค้าสั่งเป็นสองเอ่มสองรสนะ
โรตีไอติมผัด ซึ่งเราก็จะแผ่นโรตีลูกค้าสั่ง
ก็จะมี รสมอองุ่นกับเอ่อ
สองแผ่นก็อีกแผ่น
อะไรแล้วนะบลูเบอร์รี่ แต่ทุกคนสามารถขอเรามาได้นะว่า
เป็น โรตีไอติม
เอาเป็นรสอะไรเรามีรสกล้วยรสองุ่นรสส้มแล้วก็รสบลูเบอร์รี่นี่แหละค่ะ
โรตี
นี่อันแรกเราก็จะเอามาวางก่อนเลย
นี่ลูกค้าสั่งเป็นรส
แล้วก็จะ
องุ่นนะ
ลูกค้าขอมาเป็น นี่แหละเราบอกไปแล้วอ่ะแล้วก็จะทำสีม่วงก่อนเลยรสองุ่น
รสองุ่น
ใส่ใส่ใส่สีลงไป เสร็จแล้วเราก็จะใส่
รสองุ่นอีกอันหนึ่งรส
น้ำผัดลงไปนะ
รส
น้ำผัดของเราอะเออเป็นน้ำเปล่า
อะไรอ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวทำไข่
น้ำผัดใส่น้ำผัดลงไปก่อน
นี่ แล้วก็ใส่
นี่ไม่ต้องใส่มากเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะ
ใส่น้ำไอติม
เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปชึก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 
ใส่
โอเค
เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยว
น้ำผัดแล้วก็ผัดเลยฉับฉับฉับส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 ับเสร็จแล้วเราก็จะมาอืมเอ่ม
แล้วก็ใช้เป็นใช้
ทำเป็นตัวไอติม แต่ว่าเราจะทำให้เป็นเล็กๆนะ หั่นหั่นหั่น
จะใช้เป็น
อุ๊ย ตอนนี้เราหาที่คีบไม่เจอเดี๋ยวขอหาก่อนเด้อ
อ้า ว
อยู่ไหนอะ
หายไปไหน
ไม่ใช่ตรงนั้นนี่ อยู่ไหนอะ
เอ้าทุกคนแป๊บหนึ่งเราหาส่วนผสม
เออไปหาอยู่นะเมื่อกี้ไม่ไม่ได้พูดเพราะว่า เราไปหา
โอเค
อยู่ หาไม่เจออ๋อนี่เจอแล้ว
นี่
นี่แล้วก็ทำบู
นี่
้แล้วก็จะประกบอีกสองทบ เพราะว่ามันจะชิ้นใหญ่เกินไป
เก็บผสมหน่อย
วันนี้ลูกค้าก็สั่งมาไม่เยอะมากนะทุกคน นี่ได้แค่วันนี้ลูกค้าสั่งสองชิ้นนะ
เพราะว่าน้ำมันมันไม่อร่อย
นี่ชิ้นนี้ก็กดน้ำออกก่อน เดี๋ยวมันจะมีน้ำในตัวไอติมมันจะไม่อร่อย
แล้วเราก็จะมาใส่
แต่ถ้า
ครีมหรือว่านมข้น
ไม่มีอะไร แล้วก็เราก็จะใส่เอ่มนมข้นหวานหรือว่าแยมนั่นเองนะ นมข้นหวาน
ฝานมข้นนี่
แล้วก็ใส่ลงไปตัวตรงตัวไอติมเลยแต่แกะไม่ได้ขอใช้ตัวช่วยแป๊บนึง โอเคได้แล้ว
โอเคก็บีบแล้ว
นมข้นหวานก็คือครีมเออไดเม่เลย
คนได้หมดแล้วนะ
นี่ใส่นมข้นหวานแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเพื่อที่จะได้
ก็จะใช้ ปาดมะม่วงให้เรียบร้อย
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ถุงกันนะ
นมข้นหวานเราอร่อยมากเลยนะ เป็นกลิ่นหอมด้วย
เดี๋ยวเราจะไป
แล้วก็จะเอาใส่ถุงนะทุกคน อาจจะ ถือยากหน่อยนะ ใช้มือเลย
เราโรตีน่ากินมากเลย
เพราะว่าลูกค้าให้ใช้มือได้เราล้างมือแล้วเด้อ เอาถุงก่อนแป๊บนึง โอเคได้ถุงแล้ว
นะคะใส่ชาหนึ่งชิ้น
แล้วก็ใส่ถุงไปเลย
เดี๋ยวเรา
อันนี้ก็จะเป็นถุง นะ ถุงของเราเอง แต่ว่าเราใส่ถุงไม่ไม่เห็นเลยอะ
ได้แล้ว ต่อไปก็จะ
ได้แล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวเรามาทำอีกอันหนึ่งขอเอาน้ำออกก่อนนะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่ดี
ต่อไปก็จะเป็นโรตี
โอเคเอาน้ำออกเรียบร้อย
รส ฟ้า
แล้วเราก็มาเอาตัวไอติมกันดีกว่า
ก็จะเป็นรส
อันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่
ฟ้า
เอาตัวไอติมกัน
จำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นน้ำ อ๋อ ใช่ใส่ชื่อลงไปเลย
ตัวไอติมเรามีเยอะมากเลย
เบอร์รี่จำชื่อไม่ได้ แน่นอน
ใครๆก็มีบ้าอะไรนี่เลย
ใส่ไปหมดเลยนะวันนี้ก็กิน เดี๋ยวเราก็ใส่ใส่
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
ลง
ใส่เยอะๆเลยนะบลูเบอร์รี่มีเยอะ
เสร็จแล้วก็ใส่
นี่แล้วก็ใส่น้ำไอติมไปเหมือนเดิม
เลย แล้วก็สับเลย
เรามาผัดกันดีกว่า อุ๊ย ไม่ได้อ่ะ ต้องใส่น้ำเพิ่ม เอาน้ำเพิ่มก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอาน้ำเพิ่มนิดนึง โอเค ได้แล้ว
เสร็จแล้วต่อไปก็
เบบีซี ไม่ต้องทำได้แล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรจะจะดูดูไง อามาจะจะสายอาจจะมีเสียงแล้วก็ เย้ได้แล้วหนึ่งอัน หนึ่งทบ นี่ทำแบบนี้เลย
ก็
ก็ทบไปอีกด้านหนึ่ง yes แบบนั้นแหละ แล้วก็ทบอีกหนึ่งทบ แล้วเราก็จะมาบีบตัวครีม หรือว่านมข้นหวาน นั่นแหละ นมข้นหวานนะ
เรา
นมข้นหวานเนี่ยดีมากเลยนะ นมข้นหวาน แต่ว่ามันใกล้จะหมดแล้วอะ บีบน้ำออกก่อนแล้วบีบนมข้นหวานนะคะ
ถุงมาเลยนะ
นมข้นหวานนะคะ
อุ๊ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใส่
ก็
ไปนิดนึง
นมข้นหวานก็บีบไปไม่ต้องกินเยอะมา เดี๋ยวมันจะหมดนะ ของเราใกล้จะหมดแล้ว
แล้วก็ปาด
My better ไม่ต้องทำอะไร
แยก
แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย มันก็ติดฝาเลยอะ เกลี่ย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 แล้วก็ใส่ถุงกันเลยนะ
ทุกคนสามารถเลือก สีได้นะว่าจะเอาสีอะไร
แล้ว พอใส่ถุงอ่ะ
เรามีรสชาติรสองุ่นรส
มันก็จะ
รส
อร่อย มากเลยนะ
กล้วย แล้วก็รสส้ม แล้วก็รสเนี่ยแหละ
ถ้ามันมีน้ำอยู่ในตัว
บลูเบอร์รี่ มีบลูเบอร์รี่อ่อนกับบลูเบอร์รี่เข้มนะคะ
ไอติมอ่ะมันจะไม่อร่อยแต่ว่า
สีฟ้ากับสีน้ำเงิน
ถ้าเราบีบน้ำลงไปอ่ะ
ไหนกุ้ง
แล้วก็กินอ่ะ มันจะอร่อย
นี่ค่ะ
ถ้าเราบีบน้ำลงไปเลยแล้วก็กินอ่ะ มันจะอร่อย แต่ถ้าบีบไว้นานๆ มันจะไม่อร่อย แล้วก็ใส่ถุงนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปให้ด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำลงไปด้วย
เอ่อน้ำมันเนี้ยมันคนละอันคนละอย่างกันนะทุกคน แต่ว่าพอตอนออกอ่ะ
อย่าลืมอุดหนุนนะ
พอตอนเอาออกอ่ะ ก็ต้องบีบน้ำออกก่อนนะเพื่อที่จะได้กิน
ทำทุกวัน
ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะทุกคน
อุดหนุนได้นะ
เดี๋ยวเราก็ปิดถุงแล้วเรียบร้อย
บ๊ายบาย อย่าลืม
บ๊ายบาย ทุกคนอย่าลืมขอมานะว่าเอารสอะไร
ขอว่าสี หรือว่ารสชาติที่เรามี
เราพร้อมทำให้เด้อ
นั่นเองนะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมขอเด้อ